สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณหนึ่งได้พามาจิบกาแฟบรรยากาศดีๆ ที่แม่มอญกันนะครับว่าร้านกาแฟนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ชื่อว่า หลังเหรอ หลังคอฟฟี่เหรอ อ้าวหลัง ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ไปครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศนะครับ ข้างในนะ นี่คือทางเข้ามานะ จะค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะทุกคน ในตรงนี้นะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่ถึงขั้นแบบว่ามาไม่ได้นะครับ รถเก๋งก็มาได้ รถกระบะก็มาได้นะครับ แต่ก็ค่อยขับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่คือบรรยากาศนะ โอ้โห มีอะไรบ้าง คอฟฟี่ กาแฟดำมีไหม กาแฟดำมีไหมฮะ เอากาแฟดำไม่หวานนะ ครับ
ใส่ดิบมีแบบดิบไหม
บรรยากาศนะครับ นี่ คอฟฟี่ โอ้มีแมวด้วย มีแมวด้วย นี่บรรยากาศนะฮะ ไปเข้าไปดูบรรยากาศด้านนอกบ้างทุกคน ข้างนอกบรรยากาศดีมากทุกคนเนี่ย โอ้วิวสวยมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะ โอ้นักท่องเที่ยวก็มา พอสมควรนะทุกคน นี่คือห้องน้ำ นี่ อาคอฟฟี่นะครับ นี่เป็นกระท่อม มุม มีโล้ชิงช้าด้วยครับ โอ้โห บรรยากาศ ร่มรื่นดีทุกคนเย็นสบายสบาย มีประมาณนี้นะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวก็มานั่ง ชิมง่ายๆนะครับ นี่โล้ชิงช้า นี่ถ่ายรูป บรรยากาศดีนะเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูป สวยๆ นี่ ครับ มุมสวยมากทุกคน ผมว่าถ่ายนี่ มุมได้เลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู มุมนี้บ้างมุมกระท่อมตรงนี้ ลมเย็นดีทุกคน เสียนั่งอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> นั่นเลยนั่งชิมบรรยากาศตรงนี้ นี่ โอ้บรรยากาศดีอะ ได้เห็นทิวทัศน์หมู่บ้านด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่า กระโจมนะครับ แคมปิ้งรีสอร์ทมีหมดเลยนะครับทุกคน ที่ดอยแม่มอญนะครับ ทิวทัศน์สวยงามมาก นี่ฮะ ก็ไม่กว้างมากนะครับมันก็ประมาณนี้ ใครจะเล่นโลชิงช้าก็เล่นได้ เนี่ย มุมถ่ายรูปมุมนี้สวยครับที่นักท่องเที่ยวถ่ายนะฮะ สวย นี่ฮะ นั่งจิบชิวบรรยากาศ ได้หมดเลย เนี่ย แต่มุมนู้นก็มีนะจะมุมนั่งตรงมุมก็ได้ เพราะมุมนู้นก็มี นั่งได้หลายมุมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ นี่ กาแฟมาแล้วนะครับ ผมสั่งกาแฟดำนะฮะ ได้แล้ว กาแฟดำใช่ไหมฮะ ครับผม ขอบคุณครับ ได้แล้วนะครับทุกคนกาแฟดำนะฮะ ลองชิมดูฮะ กาแฟดำดอยแม่มอญนะบ้านแม่มอญนะครับ โอเคโอเค เข้มเหมือนกันนะฮะ ทุกคนดีบรรยากาศดีมากทุกคน นั่งชิลจิบกาแฟเย็นสบายสบาย ดูฮะทุกคน นะ ว่างอย่าลืมแวะมานะ Coffee นะ Coffee เมื่อกี้เรียกชื่อผิดเหมือนกัน นะครับ นะกับบรรยากาศที่ วิวสวยๆถ้าตอนเช้าผมว่าทะเลหมอกคงจะเยอะพอสมควรนะฮะ หนึ่ง สอง ไหน หนึ่งสอง หนึ่ง สอง เริ่มเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ตอนนี้ผมก็จะถ่ายมุมสัญลักษณ์ coffee นะคน มุมนี้สวย มาถึงต้องถ่ายมุมนี้ฮะ นะบรรยากาศได้ มุมนี้บ้างมุมนี้บ้าง นี่ เนี่ย เอ๊ะยืนได้นี่ นี่สวยดิ ถือว่าได้นะ ต้องมาถ่ายครับมุมนี้ฮะ หลังจากที่เราถ่ายมุมนี้แล้วเสร็จแล้วเรามาถ่ายมุมนี้บ้างนะครับมุม ไฮไลท์ มุม ที่นักท่องเที่ยวถ่ายมุมนั่งตรงนั้น อันนี้โลชิงช้านะฮะ นี่ฮะมุมนี้ฮะ นี่มุมนี้สวยครับ นี่นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูป สวยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ครับ มุมนั่งตรงนี้ สวย เดี๋ยวลองนั่งดู ได้นะได้นะ วิวได้เลย ให้กัดได้มาก หนึ่งสอง ได้เลยได้เลย ตอนนี้ผมก็จะมานั่งมุมถ่ายตรงนี้ทุกคน นั่ง โอ้ยนั่งชิลดิ บรรยากาศดีมาก เนี่ย ได้ feel มาก โอ้วิวสวยมากเลย เนี่ย บรรยากาศได้ทุกคน ผมว่ามุมนี้สวยนะ ใช้ได้ใช้ได้บรรยากาศดีครับ ต้องมานั่งดูครับ และถ่ายรูปบรรยากาศแบบนี้นะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปช็อตนี้ประมาณสัก 4-5 ช็อตดู หลังจากที่เราถ่ายมุมนู้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา มามุมนี้บ้างนะครับทุกคน นะ มุมนี้คือเป็นมุม อีกมุมหนึ่งสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มากันเยอะนะครับ แล้วก็ สามารถมา นั่งชิมบรรยากาศตรงนี้ได้นะครับ ผมไหนมาแล้วก็ต้องถ่ายให้หมดเลย นะทุกมุมเผื่อนักท่องเที่ยวจะ ได้มาเที่ยวเยี่ยมชม บรรยากาศร้านคาเฟ่ Coffee ตรงนี้นะครับ นี่ฮะทุกคน โอ้ยตรงนี้มุมสวยมุมกว้างดีนะคน นะ มุมกว้างดี เนี่ย โอ้ได้เห็น สูงกว่าเดิมนะทุกคน สวยงามครับ ลมเย็นมาก นี่ฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นกระท่อมที่ ให้เช่าเป็นรายวันแน่นอนอะ น่าจะใช่นะโอ้ผมว่าดีเลยอะนะครับมุมนู้นก็ที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ ที่นักท่องเที่ยว ถ่ายกันนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เห็นวิวทิวทัศน์ รอบเลย หมู่บ้านแม่มอญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับมาเล่นโหลชิงช้าตรงนี้ทุกคน นี่สวยนี่ เขาจะเล่นนี้นะใช่ไหม <laughs> ได้ไหมเนี่ย ได้ลองเล่นดู เนี่ย โอ้ผมได้นะได้นะได้นะ เนี่ยได้ มีบรรยากาศได้เลยทุกคน โอ้โห ไม่กล้าโยกมากกว่านี้นะครับ ระวังด้วย ไม่กล้าโยกมากเดี๋ยวกลัวจะล้ม โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ อยากมาเที่ยวจิบกาแฟที่ Coffee นี้ ก็มาได้นะครับบรรยากาศดีมาก สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ